ดิ
ซ้ายแล้วก็อยู่เลนขวาใช่
ใช่
Yes
ไลฟ์นะ
นัวสนาผู้ใดเนาะโอ้โหมาอย่างไว
ไป สวัสดีครับทุกคน
ขวา
ขวาขวาขวา
Yes
มีคนใจดีเศรษฐีหน้าใหม่ไฟแรง ขับรถ สปอร์ตไปส่งที่บ้าน
เฮ้ยนายไม่เห็นต้องชมพี่เลยอ๋อไม่ใช่เหรอ <laughs> อยู่ข้างหลัง
อยู่ข้างหลัง น้องหมวย ใจดีมากดูดิขับรถสปอร์ตแล้วไปส่งที่บ้านเลยอะ
ตายแล้วที่บ้าน เป็นบุญตูดมาก
วาสนาผู้ใดเนาะ
บุญตูดคืออะไร
เป็นบุญตูดไง
บุญตูดไง
คือได้นั่งรถแบบรถแพงรถีดี
รถด
นั่นโอ้ย
นี่ปัดกระจก
ทักทาย
สวัสดีครับโซเชียลแคม
ยังเก่า
เฮ้ย
อย่าตามอย่าตามอย่าตาม
ไม่ขึ้นขวา
เดี๋ยวพี่บอกทางเองใช่ไหม
เดี๋ยวบอกเดี๋ยวพี่บอกให้พี่บอกให้
โอเค
เดี๋ยวให้ไนท์ run live ไปอันนี้เลี้ยวขวา
Navigation 7
มีไปกิน
เดวิเจ็ด
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรากำลังกลับบ้าน
ไปไหนมาเนี่ยดึกดึกดื่นดื่น
ซ้อมคอนเสิร์ตไง
เฮ้ยไนท์คอนเสิร์ตไนท์ซ้อมคอนเสิร์ตไนท์เหรอ
ใช่ในซ้อมโชว์เดี่ยวเสร็จแล้ว
อุ้ยแรงเกิน
เฮ้ย
อุ้ยเราไม่โชว์เดี่ยวด้วยเหรอ
ก็น่าบอกอยู่ ซ้อมโชว์รวมเสร็จแล้ว
ซ้อมเพลง อะไร อะไรเพลง
พี่ระวังนะเว้ยอันนี้ไลฟ์นะเว้ย
วันนี้เรา run หลายเพลงเลยวันนี้เรา run
เราละหลายเพลงไง
4-5เพลง แล้วก็ ด้วยการที่เราใส่ถุงทรายเนี่ยช่วยพวกเราได้เยอะมาก พูดเลยว่าเต้นอยู่ว่าปั๊มปั๊มปั๊มนี่คือไม่เหนื่อยเลยแรงแรงนี่คือไม่ตก
ถูก
ตรงไปเรื่อยๆเนาะ
สวัสดีน้องเจวงไดส์นะครับนี่
ใช่ ข้ามไฟแดงนี้ไปเลย
เจแอบ เป็นติดตามพี่ปะเนี่ยทำไมแบบเข้ามาทุกไลฟ์เลย
ฮะ
มีใครอยู่ในไลฟ์บ้างอ่ะแป๊บนึงนะเมื่อกี้ฉันพูดอะไรไปบ้าง
แต่ละชื่อ
ก็มีทีมงานนิดหน่อย สวัสดีน้องโอโบครับ
สวัสดีครับ
เราเปลี่ยนเรื่องคุยดูอ่ะ เราสามารถบอกได้ว่ามวล กำลังขับรถอะไรไม่ได้เนาะ
อาจจะต้องถามทีมงาน
ได้เลย
ได้ไหมอ่ะไม่เอาดีกว่าไม่เอาดีกว่า
ไม่ได้เผื่อรถเข้า
ไม่เอา ไม่เอา รอเราเข้าทุกอย่าง ฮัลโหลลูกโม่นี่ Make It Right Series รู้จักเปล่าน้องเคยดูหรือเปล่า Make It Right อ่ะ
I can make it right
นี่เขาบอกว่า no บอกมันได้ แค่นี้แหละไปละ
เอ้า
แค่นี้เหรอ
ไม่มีใครคุยกับผมเลยอ่ะ
อะไร
ก็เดี๋ยวผมไปส่งพี่ที่บ้านแล้วพี่ก็ปิด
อืม หาเรื่องคุย
พี่น้อยแบบพี่หนุ่มเอ้ยพี่น้อยแบบพี่น้อยทั
นานๆพี่น้อยทัน
ทันเลย
นที่พูดไปเมื่อกี้
ว่า
อะไรไม่เห็นเมื่อกี้ไม่เห็นมีอะไรพูดเลย
ไม่ได้พูดอะไรนะ
พี่ไม่มีอะไรพี่ทันเรื่องอะไรครับ
ไม่ได้พูดอะไร
ทัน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 
ตันตันตันสวัสดีพี่โอ
พี่โอซ้อมเพลงกันล้าจังพี่
จริงม้วนเขียว
เฮ้ยขอโทษพี่เฮ้ยอย่าทำอย่างนี้นะครับผมอย่ามือลอย
เฮ้ยพี่โอเต้นปะ
พี่โอไม่เต้น
อ๋อเหรอ
ทุกคนนะครับเวลาขับรถนะครับก็ต้องมองทางอย่ามือลอย
อย่ามอยเลย
ทำไมพี่โอไม่เต้นอ่ะ
เขาติดงานหรือเปล่า
อ๋อไม่รักกันละจริงนี่หว่า
ไม่ค่อยมีคนรัก ATLAS หรอก
เอาให้พี่นุ๊กบอกเต้น
เอาเต้นเหรอ
ตอบมั่ว
เดี๋ยวจะไม่มีแดนเซอร์เพราะงี้
ไลฟ์นี้ต้อง การอะไร
พี่ตรงอย่างเดียวใช่
เดี๋ยวขวานี้ขวานี้
ขึ้นด่วนนะขวา ใช่ปะ มวนมีตังปะ
ไม่
มวนเลี้ยงค่าทางด่วนพี่ได้ปะ
Easy Pass อยู่บนเกะปะ
อ๋อมี Easy Pass เหรอ
ไม่ ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นเออ
ไม่ขึ้นเหรอ
ไม่ขึ้นนี่
ไม่ขึ้นว่า
ปกติเลี้ยวขวาไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้น
พี่จินสวัสดีครับโอ้โหสวัสดีฮะสวัสดีพี่จินก่อน
สวัสดีครับ
แล้วจะดุล้ม
พี่เจษบอกว่าพี่เจษชอบ MV เข็ดไหมล่ะมาก
ไม่มองฉันไม่มองทาง
ใช่
ใครพูดนะ
พี่เจษบอก อ๋อชอบเข็ดไหมล่ะมาก
อ๋อใช่ใช่
คิดบ้างไหม
คือทุกอย่างส่ง
หัวใจ
คือดีมาก ดีแบบ
คิดบ้าง ไหมหัวใจ
number one เลิศ
ที่
พี่ถ่ายผมท่อน bridge ดีมากเลยพี่อย่างหล่อนี่ทุกคนผมบอกให้ท่อน
ทำร้าย
bridge ที่ผมร้องอ่ะผลของการรักอ่ะ
ขึ้นสะพานป่ะพี่
ขึ้นขึ้นขึ้น
ขึ้นผลของการรักใครสักคนอ่ะสอง take สอง take ผ่าน
จริงจริงจริงก็
รู้หรือไม่
พูดเลยว่าไอ้เทคที่เหลือที่ใช้ไม่ได้ก็เพราะว่าพี่เดินผิดนั่นแหละ <laughs> จำได้ปะ
พี่เจดกันซีนอ่ะพี่เจดเดินแล้วเดินบังผมอ่ะ
เดินไม่ตรงเขาเลย
แล้วถามพี่เจษมองเห็นไหมเมื่อไหร่ตัดผม
หืม
เมื่อไหร่ตัดผม
เราทำ challenge ไม่ตัดผม จนกว่าคอนเสิร์ต
ที่สี่
ถูก
คอนเสิร์ตที่สี่เหรอ ผมว่าผมพี่เป็นลาพันเซลแล้วนะ
เอาจริงยังแบบยังนั่งคิดทุกวันยังนั่งคิดแบบเยอะมากว่า เอ๊ะจะตัดผมดีไหมนะหรือจะไว้ยาวไปเลยหรือจะยังไงอะไรเงี้ย รวมถึงสีผมด้วยก็ยังแบบยังคิดอยู่ว่าเอ๊ะจะทำดีไหมนะ อะไรอย่างงี้
มองไม่เห็นพี่เลย
ก็ถ้าเกิดใคร มีความคิดเห็นกับเรื่องผมของผมนะครับ สามารถ แท็กมาหาได้นะจะ
อ่ะ
รับความคิดเห็น
สีส้มไหมเหมือนโลเล
ตอนแรกอยากทำแต่เออาด่าทุกคนเลย ก็เลยแบบเอ๊ะ หรือแต่จริงๆส่วนตัวอยากนะ
เฮ้ยพี่ผมมาถูกทางใช่ไหม
ถูก
ถูก
ตามทางไปเรื่อยๆเลย
น้องโอ้โหน้องขับรถอย่างเก่ง
ตาแข็งจัด
ไม่ผมอยากรู้ว่ามันต้องไปทางไหนอะ
อันนี้แหละตรงไปเรื่อยตามทางไปเรื่อยเลย เดี๋ยวถ้าต้องเลี้ยวอะไรเดี๋ยวบอก
นี่นะครับโฉมหน้าของหนุ่ม เศรษฐีใจดีใจป่าใจปั้มใจสปอร์ต
ใจสปอร์ตรถสปอร์ต
มวนห้ามหันมามองกล้อง ห้ามหันมา
มองทางเท่านั้น
มวนตั้งใจขับรถไป นี่มันอุ้ย MV อ่ะนี่
เดินมัวสะดุด
MV เลย MV เพลงไงดีเพลงไงดี
ว่า หลายเพลงเลยนะที่ขับรถนะ มีบอยสู้ตาย
นี่ ท่ามกลางพายุฝนที่โหมกระหน่ำ
เพลงก็เศร้าเกิน
ท่ามกลางคำว่าเราที่เป็น
เฮ้ยลิ
อด
ขสิทธิ์หรือเปล่า
ีตไปเราร้องเองไม่โดน
บอกฉันดีกว่า
อ๋อ
มันมืดอะหมวนขับให้สว่างหน่อยดิ
ใช้เวลา
เดี๋ยวพี่
นานและนาน
ไม่เปิดไปได้
เดี๋ยวพี่บอกพ่อให้เขาเปิดไฟถนน้ให้
ไม่รู เพราะตอนที่ต้องแยกทาง
พ่อพี่เป็นใคร มันไม่นาน
มันไม่ ตอนนี้ที่มาตรง
มวนชิดซ้าย
น้ำตา
เรามอไซค์
ไม่เห็นต้องชิดเลยพี่
ชิดซ้าย
อยู่เลนนี้ก็ได้นี่
ไม่ได้
เดี๋ยวทางเข้า ของไหนมันต้องชิดซ้าย
ต้องลงปะ
ใช่ มันต้องลงซ้าย
เดี๋ยวจะไปแล้วครับทุกคน
เธอหลับ บนพื้น
เฮ้ย
บน บน
นี่ไงชิดซ้าย
ซ้ายอีก
เฮ้ยไอ้ไหน
เมื่อไรเธอจะย้อนคืนมาหา
รักในครั้งนี้ยังไม่จบลงใช่ไหม
ใจเย็นนะทุกคน
ว่าอะไร
เปียกปอนฉันภาว
ว่านะ
นา ให้มันเพราะฝนอย่าให้ต้องเปียกเพราะน้ำตา
ในวันที่สองที่เรา
ตรงไหม
อันนี้ไม่ใช่เหรอ
อัน นี้มันเข้าก็ได้
เอาเฮีย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่
เออ
เอา
ตรง
ไปข้างหน้าได้ข้างหน้าได้ข้างหน้าได้
โทษ โทษ
หมวกรู้คำยาวมากไหม
ขอโทษครับ
เราไม่ได้
ขอโทษครับผมขอโทษเดี๋ยวผมขับรถผมหยาบขอโทษฮะ ไม่แล้วผมต้องไปทางไหนเนี่ย
มาเดี๋ยวเรามีเลี้ยวซ้ายหน้านะ
พี่บอกให้เวลาขับรถแล้วแบบเจอแบบคันขับไม่ดีมึงว่า ไอ้บ้าอย่างนี้พอ
ไอ้บ้า
ไอ้บ้าไอ้ตาบ้าอย่างนี้
ซ้ายนี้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 โอ้โห
ไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย